Bloxbuxbro ร้านขายไก่ตันคุณภาพไม่โกง 100% มีไก่ตัน 1 บาทให้สุ่มแถมมีเกลือเอาไว้จิ้มกับมะม่วง และยังมีสุ่มไก่ตัน 29 บาท ไม่มีเกลือแถมยังมีโอกาสได้เผ่า V4 ไปยัน tier 10 และยังมีให้สุ่มไก่ตันอื่นๆอีกมากมาย หากใครสนใจลิงก์ใต้คลิปเลยครับคำเตือนคลิปนี้เต็มไปด้วยทั้งคำหยาบคาย และเนื้อหาที่หยาบโลนใครที่รับไม่ได้กับคำหยาบคายก็สามารถกดปิดไปได้เลยนะครับ
อีพี่พูดแต่คำหยาบอ่ะ
มึงก็ไม่ต้องดูไอ้เด็กเหี้ย ขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีเหล่านี้ด้วยครับ แม่พวกคุณแม่งหล่อจริงๆ ก็ขอกลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยครับ อยู่กับ CatBoxTV อยู่กับเกม Roblox กับแบบที่มีชื่อว่า Kaiju Multiverse นะ และตอนนี้เราก็จะมารีวิวไคจูตัวใหม่ นั่นก็คือ Tentragos นะ ตัวใหม่เข้ามาเลยนะ แล้วก็วิธีทำผมก็ได้สอนไปแล้วนะ ในคลิปที่แล้วนะ ของ kaiju Multiverse นะ ต้องเก็บลูกอมจากการตีบอสนะ ให้ได้ 1,500 นะ เราก็สามารถซื้อได้แล้วนะ ประมาณนี้จะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูในเกมกันดีกว่าไป ดีไซน์ก็จะประมาณนี้นะสำหรับ Tentragos นะ อย่างเท่เลยนะ ให้ feel แบบเหมือน เทพโบราณนะ โอ god นะ <laughs> นี่ถ้ามองแบบในมุมมองแบบคนตัวเล็กนี่แล้วแบบตัวนี้เป็นตัวใหญ่นะ น่าสะพรึงกลัวนะ นี่แอนิเมชันตอนอยู่เฉยๆนะ ประมาณนี้ ดูตาสิ ดูหน้าสิ ตาขยับด้วยนะ แล้วเหมือนว่าท้องเนี่ยก็จะเป็นปากไปเลยนะ ดูสิ โอ้ แล้วหนวดเนี่ยในมุมมองผมนะ หนวดเนี่ยให้อารมณ์เหมือนหนวดของไอ้นี่เลยสัตว์ประหลาดใน The Mist เลยนะ ถ้าใครเคยดู The Mist นะก็น่าจะคุ้นๆเหมือนผมนะสำหรับหนวดของ Tentragos นะ มี2ขาแต่มีตูดด้วยอย่างทริคเลย โอ้ตัวผู้ตัวเมียเนี่ยประมาณนี้เป็นดีไซน์ที่เท่นะ เท่แล้วออกน่ากลัวด้วยนะ มีหนามมีฟันเต็มตัว <laughs> แล้วมาดูแอนิเมชันในการเดินกันดีกว่า อ๋อ ก็จะประมาณนี้นะสำหรับแอนิเมชันในการเดิน อย่างพิ้วเลยนะ แล้วเหมือนจะมีหูเล็กๆด้วยนะ หูเล็กๆด้านข้างด้วยนะ ดูดิ ดูดิสะบัดไปมา แต่หนวดอะอย่างพิ้วเลย โอ้อย่างเท่แอนิเมชันในการวิ่ง โอ้ อย่างเท่และหนวดอย่างพลิ้ว ชอบมากเลยทั้งแอนิเมชันทั้งหนวดทั้งโมเดลนะ อย่างสวย ดูดิ โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปดูแอนิเมชันในการว่ายน้ำกันดีกว่านี่ก็เป็นแอนิเมชันในการว่ายน้ำนะ ก็จะใช้หนวดดันตัวไปข้างหน้าเหมือนปลาหมึกนะ ก็สรีระอย่างนี้ก็ต้องอย่างนี้อยู่แล้วล่ะนะ <laughs> โอเคประมาณนี้ แอนิเมชันไม่มีแอนิเมชันตอนอยู่เฉยๆนะแอนิเมชันตอนอยู่เฉยก็จะนับเป็นแอนิเมชันตอนว่ายน้ำไปเลยนะดูดิโอเคไปแล้วก็ก่อนจะไปดู skill นะตัวนี้ก็มีความพิเศษอย่างหนึ่งก็คือถ้าเรากดคลิกเนี่ยมันจะไม่นับเป็นอยู่ในโหมด skill ทั้ง4นะจะเป็นท่าโจมตีเลยนะสำหรับการคลิกนะคลิกครั้งที่1จากการตบคลิกครั้งที่2คลิกครั้งที่3โอเคจะมี3ท่านะสำหรับ skill คลิกนะหรือท่าคลิกนั่นเองนะตบครั้งที่1ตบครั้งที่2แล้วตบครั้งที่3ปึ้ง ก็จะเป็นท่าคลิกโดยเฉพาะเลยนะไม่เกี่ยวกับ skill 4 skill นี้เลยนะถือว่าพิเศษมากนะตัวนี้นะเป็นตัวแรกด้วยนะเพราะว่าตัวอื่นเนี่ยถ้าคลิกอ่ะมันจะใช้ของ skill ที่1หรือ skill ที่2หรือ skill ที่3นะแต่นี้ไม่ใช้ทั้ง3 skill เลยนะโอเคเพื่อไม่ให้การเสียเวลาเรามาดู skill ที่1กันดีกว่า skill ที่1เป็นการปล่อยคลื่นเสียงนะถ้าดูข้างหน้าไม่น่าจะเห็นเดี๋ยวเอาใหม่ อย่างนี้เลยนะเป็นการปล่อยคลื่นเสียงออกมาก็ที่ปากที่อยู่ตรงท้องเนี่ยแหละโอเค skill ที่2โอ้ยเป็นการลอยตัวขึ้นมาแล้วก็ใช้พลัง telekinesis นะเอาแล้วลอยอยู่นั้นโอเคหายไปแล้วแล้วก็จะเป็นการโจมตีตามเมาส์ด้วยนะลองใหม่อีกทีแล้วตามเมาส์ หยิบหินขึ้นมา โอ้ยอย่างเท่เอฟเฟกต์ชอบเลยเนี่ยวงรอบๆเนี่ยให้ feel เหมือนม็อบเลยนะ skill ที่3อ๋อเป็นการโจมตีเป็นวงกว้างนะรอบๆตัวนะก็คือจะกระโดดแล้วก็ทุ่มตัวเองลงพื้นนั่นเองนะเอาใหม่เป็นไคจูตัวแรกนะที่มีพลังพิเศษนะใช้ telekinesis นะไม่ได้แบบเป็นพลังกายภาพที่พ่นไฟหรืออะไรพวกนี้นะแต่แบบเป็นพลังจิตเลยนะ skill ที่3อ๋อโอเค แต่แอนิเมชันตอนกระโดดขึ้นแปลกๆนะแต่ตอนลงอ่ะโอเคละ skill ที่4อ๋อเป็นการ dash ไปข้างหน้านะแล้วก็บัลเล่ใส่นะโอเคเดี๋ยวเราดูอีกรอบนี่ลองกลับเมืองสิมา โอ้ ร้ายกาจอย่างเท่เลยนะโอเคมาเรามาดูแอนิเมชันในการคำรามกันดีกว่าค่าคำรามที่1 ประมาณนี้ถ้าคำรามที่2โอ้อย่างเท่แล้วถ้าเราเดินไปคำรามไปอ่ะถ้าคำรามที่1โอเคอ่ะถ้าคำรามที่2อ๋อประมาณนี้โอเคน่าจะทั้งหมดแล้วล่ะของ skill นะเดี๋ยวเราไปดูแอนิเมชันในการตายกันดีกว่า อ๋อและแอนิเมชันในการตายก็จะประมาณนี้นะอย่างเท่เลยนะมีแอนิเมชันในการตายด้วยนะตัวนี้ <laughs> โอเคน่าจะมีทั้งหมดแล้วนะสำหรับตัวใหม่นะ Tentragos นะก็ถ้าใครชอบก็คอมเมนต์มาได้นะชอบตรงไหนนะพูดคุยกันได้นะสำหรับตัวนี้นะใต้คอมเมนต์เลยนะแล้วก็ผมก็ฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจกันให้ด้วยนะหรือถ้ากดแล้วก็ขอขอบคุณมากครับและตอนนี้ช่องเรามีระบบสมัครสมาชิกนะใครอยาก donate ก็สามารถสมัครสมาชิกได้เลยนะเริ่มต้นเดือนละ20 บาทนะหรือ Super Thanks ก็ได้นะไว้เจอกันคลิปหน้าครับ bye